สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมรุ่งเซิงวัวนะครับผมจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งผลงานของ วีโก้ สองล้านนะครับผมนี่นะครับกับแม่งัวบ้านๆนะครับผม นี่นะครับงัวน้อยตัวนี้นะครับอายุ สิบแปด เดือนนะครับ สิบแปด สิบเก้า เดือนนี่แหละครับเป็นแม่งัวที่เราผสมไว้นะครับผมคลอดมาเป็นเพศเมียนะครับผม สีแดงหนังหนานะครับ แข้งขาใหญ่นะครับเหมาะสำหรับการเฮ็ด เป็นแม่พันธุ์นะครับเป็นแม่บอกครับผม งัวตัวนี้เป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับ ทางพี่เจ้าของฟาร์มเพิ่นก็ได้จดทะเบียนแล้วก็ตีเบอร์ไว้แล้วนะครับผม นี่นะครับสังเกตนะครับ เป็น อาร์ วาย ศูนย์สอง นะครับผมแล้วก็เป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับซึ่งตัวศูนย์หนึ่งก็คือตัวที่เป็นลำปีตัวลายๆนะครับคือมื้อนี้เอาเข้ามาผสมตัวลายนั้นนะครับผมตัวศูนย์หนึ่ง ส่วนมื้อนี้เขาจะให้ดูตัวศูนย์สองนะครับผม นะครับสังเกตเบิ่งนะครับคอขาแข้งขา ใหญ่นะครับเพศดำนะครับ กกหางใหญ่ครับผม หางยาว บ่มีทิติเลยนะครับบ่รู้ว่าสิติหม้องใดนะครับสำหรับแม่งัวตัวนี้นะครับผมเป็นงัวสาว อนาคตไกลแน่นอนนะครับ เฮ็ดเขาไว้เรียบร้อยครับผม ก็คือรอผสมอย่างเดียวนะครับนี่ครับ ตัวนี้ได้ยี่สิบเดือนนะครับเอามาผสมตัวนี้นะครับมื้อนี้นี่ก็ลูกวีโก้สองล้านคือกันนะครับ ตัวน้อยนี่ก็วีโก้สองล้านนะครับผมคือชุดเนี่ยพี่เจ้าของเพิ่นก็คือ ใส่เป็นวีโก้ไปเลยนะครับรอบหน้าก็คือจะเป็น พอต่อไปเรื่อยๆนะครับผมง่ายต่อการบีดนะครับผม ข้อดีนะครับของ คอกเนี่ยคือเขาเจ้าบ่ได้เลี้ยงงัวหลายนะครับก็เลี้ยงนี่แหละ มีงัวแม่อยู่สามตัวนะครับผมหนึ่ง สอง สาม ซึ่งแม่เนี่ยก็เอาตัวทองแล้วก็ท้องแล้วนะครับผมตัวทองตัวแม่หัวโล้นก็ท้องแล้วนะครับ แล้วก็ตัวดำๆอีกตัวนึงก็ท้องแล้วครับผม เนี่ยแต่มีงัวอยู่แค่นี้นะครับผมข้อดีคือ บ่จำเป็นต้องเป็นแม่ที่งามก็สามารถให้ลูกงามได้คือที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนนะครับ ถ้า น้ำเลี้ยงเขาถึงนะครับ อาหารการกินถึงนะครับ เลี้ยงน้อยๆแต่เน้นคุณภาพนะครับนี่นะครับ ใครจะคิดนะครับว่างัวแบบเนี้ยเกิดจากแม่งัวที่แบบ ธรรมดาธรรมดานะเนี่ย ส่วนตัวนั้นอ่ะ นู่นครับอยู่ข้างหลัง ตัวนั้นก็ท้องแล้วนะครับ ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับ ตัวนั้นถ้าจำบ่ผิดผมน่าจะผสมไอไล่ไว้นะครับบ่ไอไล่กับวีโก้นี่แหละครับไว้ ครับ หนังหนานะครับย่นๆเลยครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออำลาพระจากวันไว้แค่เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ